เราอยากจะลองดูแต่เราไม่มีกล้องก็ลำบากเหมือนกันนะก็ตัดสินใจยาก สวัสดีครับจากร้าน FixCamera มาตอบคำถามจากท่านผู้ชมอีกแล้วเรื่อง lens Canon ค่าย Canon เนี่ย lens เก่าหรือ lens กล้อง film ก่อนจะไปมาเป็น EOS นะจะมีเมาส์ที่ยอดนิยม เมาส์แรกๆเลยเป็นเมาส์ FL ซึ่งเก่าไปหน่อยละเอามาพูดถึงเรื่องของเมาส์ FD เมาส์ FD ก็คือเมาส์แบบเนี้ย มีเขี้ยวล็อกทางด้านหลังต้องใส่เข้าไปกับตัวกล้องก่อนมันถึงจะปลดล็อกได้หรือถ้าไม่มีตัวกล้องก็ต้องมีฝาครอบ lens ใส่เข้าไปจะมีเขี้ยวตรงนี้เห็นไหมครับใส่เข้าไปให้ตรงกับ mark ตรงนี้ แล้วถึงจะ ปลดวงแหวนล็อกตัวนี้ได้ในสภาวะปกติเมาส์ FD ก็จะมี mark สีแดงตรงนี้นะครับจะตรงกับ Index Mark ทั้งหมดเลย เมาส์ FD เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 1971 แล้วออกมาพร้อมกับ Canon F1 ใส่เข้าไปที่ตัวกล้อง A1 AE1 อะไรใช้เมาส์แบบนี้ได้หมดเลยเห็นไหมครับเขียนว่า Canon FD 50 1.4 SSC นี่เป็นรุ่นของเขาเวลามันอยู่ในสภาวะปกติอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ไต่กับตัวกล้องเนี่ยเราจะหลีรูรับแสงดูไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องเลยตั้ง 16 แล้วก็ไม่หลีกว้างสุดอยู่ตลอดเห็นไหมครับทีนี้พอต่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งเป็น Canon New FD เจ้า Canon New FD เนี่ยเปลี่ยนรูปร่างมาเป็นแบบนี้ทันสมัยขึ้นอยู่ในสภาวะปกติที่ไม่ได้ใส่อยู่กับกล้องเนี่ย รูรับแสงมันจะเปิดปิดไม่ได้เลยมันจะถูกล็อกอยู่ที่ประมาณ 5.6 ประมาณนี้นะครับไม่เหมือนอันนี้อันนี้จะอยู่กว้างสุดถ้าเป็น FD รุ่นเก่า เราอยากจะลองดูแต่เราไม่มีกล้อง มันก็ลำบากเหมือนกันนะบางทีก็ตัดสินใจยาก มาดูวิธีการปลดตรงนี้กันก่อนอื่นก็มีอุปกรณ์อะไรไม่ยากไขควงแบนๆหรือว่าถ้ามันฉุกเฉินมันหาอะไรไม่ได้ก็ใช้พวกนี้ฮะพวกลวดเสียบกระดาษคลิปหนีบกระดาษอะไรพวกนี้เอาเริ่มจาก lens FD ก่อนจะปลดล็อกตรงนี้โดยที่ไม่ต้องใส่กล้องตรงจุดสีแดงเนี่ย แล้วก็พลิกมามองที่ด้านท้าย จะเห็นมีกระเดื่องตัวนี้ คงจะชัดเนาะ จิ้มลงไปตรงนี้มันจะมองเห็นแค่ครึ่งเดียวนะพอจิ้มไปปั๊บวงแหวนมันจะบิดดูช้าๆอีกทีนะครับวงแหวนจะบิดตัวนี้สำคัญนะเวลาจิ้มแล้วเนี่ยต้องบิดนิดนึงหรือว่าหมุนได้โดยอัตโนมัติเพราะเขาจะมีสปริงดึงอยู่ถ้าตัวไหนที่กดไปแล้วไม่หมุนต้องออกแรงดึง อย่างเงี้ยไม่ได้ละแสดงว่าวงแหวนตัวนี้จะต้องฝืดหรือจะต้องล้างหรือต้องอะไรสักอย่างทีนี้พอดึงเรียบร้อยแล้วถ้ามัน เด้งมาแล้วแล้วก็หมุนช่วยมันนิดนึงช่วยบิดมาให้สุดเลยเหมือนกับเราใส่เข้าไปในกล้องแล้วรูรับแสงจะหรี่นะดันตัวนี้ดันกระเดื่องตัวนี้ แล้วก็ลองเปิดรูรับแสงค่าต่างๆดูอันนี้ผมเปิดที่16ละ16ก็จะหรี่16เลย แล้วก็เวลาหมุนรูรับแสงเนี่ยไอ้เจ้าตรงนี้ กระเดื่องตัวนี้ จะต้องหมุนตาม เพื่อไปลิงก์กับกลไก ภายในกล้อง หรี่ได้ ส่องดูได้แล้วนะครับมองเห็นการทำงาน check ได้ต่อไปถ้า check เสร็จแล้วจะทำกลับคืนให้เขาตำแหน่งเดิมก็หมุนวงแหวนตัวนี้ให้จุด แดงเนี่ยก็มา จะมีเสียงดังคลิกเบาๆล็อกแล้วนะครับเข้าตำแหน่งเดิมแล้ว โอเคก็จะซื้อไม่ซื้ออะไรก็แล้วแต่ส่งคืนเข้าไปปิดฝาให้เรียบร้อยถ้าเขามีฝาเนี่ยเวลาเราปิดฝานะครับฝามันจะไปดันไอ้เจ้ากระเดื่องตัวนี้ ฝามันจะลงไปดันแล้วทำให้ วงแหวนตัวนี้หมุนมาล็อกแค่นี้เองกลไกของมันของ FD ทีนี้มาดู new FD กันบ้างมันจะถูกล็อกติดแงกอยู่ที่ประมาณ f 5.6 เนี่ย หมุนรูรับแสง ไปที่ค่าเท่าไหร่ก็ตามกระเดื่องตัวนี้ก็จะไม่หมุนตาม ค้างอยู่ที่ 5.6 นี่แหละวิธีนะครับให้สังเกต mark สีแดง ตรง mark สีแดงเนี่ยจะมีใกล้ๆห่างกันประมาณ1เซนจะมีปุ่มเล็กๆเป็นโลหะเล็กๆอันหนึ่งก่อนอื่นให้ท่านดันตรงนี้ ดันขึ้นไปทางนี้นะครับดันไปทางฝั่งจุดแดงเนี่ยหาจุดแดงให้เจอแล้วก็ดันตัวนี้ไปทางฝั่งจุดแดงแล้วก็ใช้ปลายไขควงหรืออะไรก็ตามดันตัวนี้ลงไปนิดนึง ดันตัวนี้ลงไป คลิกเบาๆแล้วก็มาดูตัวนี้ดันตัวนี้ลงไปแล้วก็มาดันตัวที่2มันจะมีจุดปลดล็อก2จุดต้องเริ่มดันตัวนี้ก่อนแล้วก็มาดันตัวนี้นะครับปลดตัวนี้ แล้วก็ดันไอ้เจ้า ตูด lens ตัวเนี้ย เห็นไหมครับรูรับแสงจะเปิดกว้างสุดได้แล้วมีเสียงดังกริ๊กเบาๆจุดแดงจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ กดเจ้าคันโยกตัวนี้กระเดื่องตัวนี้เพื่อจะเปิดดูรูรับแสงค่า f ต่างๆได้แล้ว f 2ต้องกว้างสุดตัวนี้เป็น lens 50 มม f 2นะครับ เพราะฉะนั้นเปิด f 2ก็ต้องกว้างสุด แล้วเวลาหมุน f เจ้ากระเดื่องตัวนี้ก็จะหมุนตามและกระเดื่องที่จะเข้าไปลิงก์กับ กลไกภายในกล้องเนี่ยนะครับก็ดูได้สบายเลยส่องดูเลยทีนี้เอาไฟฉายส่องกับแสงสว่างหรือส่องกับหลอดไฟอะไรก็ตามอัธยาศัยท่านเลยแล้วสังเกตดูนิดนึงเวลาเราปลดล็อกออกมาแล้วเนี่ยปุ่มปลดล็อก lens เนี่ยจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ เวลาจะเอากลับเข้าที่เดิมของเขาก็ให้กดปุ่มนี้ไม่ต้องไปจิ้มอะไรแล้วนะครับ กดปุ่มนี้ไว้นะครับแล้วก็ ดึงเจ้าตุ่มๆตรงนี้ ดึงกลับมาจริงๆแล้วตรงไหนก็ได้แต่ว่าตรงนี้มันเป็นปุ่มที่เรา จับได้ถนัดที่สุดแล้ว แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเราเนี่ยย้อนกลับเข้ามา จนกระทั่งมีเสียงดังกริ๊ก อย่างนี้นะครับแล้วก็จุดแดงก็กลับคืนมาอยู่ในตำแหน่ง mark ที่ตรงกันหมดจุดแดงต้องอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันแบบนี้ ก็กลับคืนเขาเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาครอบ lens ใส่กับตัวกล้องส่งคืนเข้าไป เอาใหม่อีกทีนะครับต่อสังเกตดูนะเวลามันล็อกอยู่เนี่ย รูรับแสงขยับไม่ได้แล้วปุ่มปลดล็อก lens จะจมอยู่อย่างนี้ จับปุ่มนี้ไว้ก่อน จับปุ่มนี้แล้วดันไปทางฝั่งจุดแดงนี่ดันออกแรงดันนิดเดียวนิดไม่ต้องเยอะนะนิดหน่อยจิ้ม ตัวล็อกตรงใกล้ๆจุดแดงห่างกันจุดแดงประมาณ1เซนเนี่ยนะครับจิ้มลงไป1ตัวแล้วจิ้มตัวที่2อีก1ตัวแล้วก็บิด ตัวนี้ได้เลย บางตัวจะฝืดจะแข็งอะไรก็แล้วแต่รุ่นนะครับ เรียบร้อยดูได้แล้วเปิด เอฟได้ตามถนัดเลยเวลาจะเอาคืนนะฮะสังเกตดูว่าตอนพอบิดออกมาแล้วเนี่ยจุดแดงหลุดออกมาจากตำแหน่งแล้วเนี่ยปุ่มนี้จะลอยขึ้นมาแบบนี้เวลาจะปิดก็ กดปุ่มนี้ลงไป แล้วก็ดึงตัวนี้กลับมาให้ดัง คลิกจุดแดงตรงกันเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการ ปลดล็อกเมาส์ FD กับ new FD นะ new FD จะเป็นแบบนี้ ถ้า FD ก็จะเป็นวงแหวนครอบแบบนี้แต่ใส่ กล้อง รุ่นเดียวกันได้ตั้งแต่ F1 FTB FT EX อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลยจนกระทั่งมาถึง AE1 A1 AV1 นะยกเว้นที่เป็นเมาส์ EOS ใส่ไม่ได้เผื่อไปเจอที่ไหนเจอมือสองเจอตามแหล่งที่เขาขายกันถูกๆ check ก่อนว่ามัน เสียไม่เสียแต่แฟมมันยังมี ใบเบลดอยู่ครบไหมอะไรประมาณนั้นนะครับก็เอามาฝากกันไว้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่ใช้ Canon หรือท่านที่สนใจจะใช้ Canon ก็ตามรบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ